หนูไม่ชอบควันบุหรี่ สูบบุหรี่เป็นมะเร็ง เราต้องไม่สูบบุหรี่นะครับ ยาเสพติดครอบงำชีวิตคุณอยู่หรือเปล่า สมองฝ่อรักษาไม่หาย คือพิษร้ายของยาเสพติด คนฉลาดไม่ตกเป็นทาสยาเสพติด
ประสาทหลอนเป็นโรคจิตวิกลจริตเพราะกินยาบ้า
ดวงตาเหม่อลอย ตัวผอมซีด ความจำเสื่อม เพราะเฮโรอีน
ปวดประสาท ภาพหลอน หวาดระแวง ร่างกายอ่อนแอเพราะกัญชา
ชีวิตจะมีสุขถ้าหยุดเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
พวกเราทุกคนห่างไกลจากยาเสพติด เพราะยาเสพติดทำลายประสาท จิตใจ ทำให้เสียบุคลิกภาพ และขาดความยับยั้งชั่งใจ
ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาระดับชาติที่พวกเราต้องป้องกันและแก้ไข วัยรุ่นอย่างพวกผมไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแน่นอนครับ
เมื่อเราถูกเพื่อนชักชวนให้ลองยาเสพติด เราต้องรู้จักปฏิเสธค่ะ
ยาเสพติดเป็นภัยต่อชีวิต เป็นพิษต่อสังคม ส่งผลกระทบที่ไม่ดีให้แก่ตนเองและคนรอบข้าง มีแต่โทษไม่มีประโยชน์
สร้างตัวตนด้วยกีฬา ดีกว่าพึ่งพายาเสพติด
ชีวิตจะมีสุขถ้าหยุดเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ร่วมต่อต้านยาเสพติดไปกับพวกเรา
26 มิถุนายนนี้ สัญญากับพวกเรานะว่า จะไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเพื่อครอบครัวและตัวเอง